ผมโอภาสไปดวงกับ การเลือกตั้งนายกอบจจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ครั้งนี้ก็ได้ มีมิติใหม่ขึ้นมา
ครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ป้ายประกาศผลคะแนน การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ในเขตพื้นที่ของอำเภอหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้มุ่งหน้ามาที่ว่าการอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพื่อต้องการที่จะ มารายงานผลการเลือกตั้งนายกอบจนครศรีธรรมราชนะครับคุณผู้ชมครับในส่วนของอำเภอหัวไทรทั้งหมด 99 หน่วยเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้มาทราบผลกันนะครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้ใหญ่สำราญนะครับอดีตผู้ใหญ่แล้วก็ตอนนี้เป็นสารวัตรกำนันนะครับคุณสำราญมณีเพชรเดี๋ยวเราจะฟังความรู้สึกนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นผู้ประสานงานเป็นผู้ดูแลทั่วๆไปเกี่ยวกับการเลือกตั้งในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่สำราญครับอดีตผู้ใหญ่ตอนนี้สารวัตรกำนันตำบลแหลมอำเภอหัวไทรนะครับ ก็ ในมุมมองผมนะครับ ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ ทำให้ประชาชนก็ตื่นตัวในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะน้อยกว่าการเลือกสสนะครับ เนื่องจากสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆให้คนมาใช้สิทธิ์ มันค่อนข้างจะน้อยไปหน่อยนะครับ อาศัยผู้นำอย่างพวกผมนะครับประชุมชาวบ้านได้บอกอธิบายชี้แจงให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ ผู้สมัครมีอยู่4 เบอร์ ท่านจะเลือกเบอร์ไหนก็ได้เป็นสิทธิของท่านนะครับพวกผมไม่สามารถจะไปชี้แนะแนะนำได้ว่าให้ไปใส่เบอร์โน้นเบอร์นี้นะครับ แต่ทุกคนก็มีคนชอบที่อยู่ในใจทุกคนนะครับ ผมมีคนชอบนะครับ แต่บอกไม่ได้ว่าชอบคนไหนนะครับ แต่พอเลือกเสร็จแล้วผลออกแล้วเราต้องยอมรับ นะครับ ว่านี่เป็นเสียงมหาชนนะครับ เสียงคนส่วนใหญ่เขา จะเทให้ใครก็เราต้องยอมรับก็ให้กำลังใจทั้งสี่ท่านที่ลงนายกอบจนะครับ ก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลสาธารณะบุคคลสำคัญของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ให้พี่น้องประชาชนได้เลือกตัวท่านมาบริหารท้องถิ่นระดับใหญ่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับส่วนตัวผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆเบอร์นะครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็เรานครศรีธรรมราชต้องอยู่ด้วยกันนะครับ ก็ผมก็ทำหน้าที่ผม ในฐานะ คนมีสิทธิ์มีเสียงคนหนึ่งนะครับได้สมบูรณ์แบบนะครับ ผมไม่นอนหลับทับสิทธิ์ประชาสิทธิ์นะครับ ผมเลือกใครเป็นสิทธิของผม นะครับเราว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ยังอยู่ในบรรยากาศของผู้ที่คุมหน่วยเลือกตั้ง แล้วก็นำหีบบัตรเลือกตั้งมาส่งที่ว่าการอำเภอหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ชมบรรยากาศทั่วๆไป แล้วก็เราจะได้ชมผลคะแนนเดี๋ยวจะให้พบกับบุคคลอีกท่านหนึ่ง บุคคลผู้นี้ก็เป็นผู้ที่ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย และก็รณรงค์ในเรื่องของการใช้สิทธิ์ใช้เสียงมาตลอดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพบแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นพร้อมๆกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่น้องชาวอำเภอหัวไทรและชาว
รายงานตัวหน่อยครับรายงานตัวก่อน
ผมสิริภพเจ้แก้วนะครับสารวัตรกำนันตำบลหน้าสตน
ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ผลการเลือกตั้ง หมายถึงว่าบรรยากาศในการเลือกตั้งนะครับ
ก็รู้สึกดีนะครับรู้สึก มีพลังให้กับเมืองนครของเรานะครับ
ครับ
ทุกเสียงที่มารู้สึกว่าพี่น้องจะตื่นตัวนะครับกับการเลือกตั้งระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับและก็ประชาธิปไตยเต็มใบนะครับที่ทุกคนเต็มใจให้กับการเลือกตั้งเพื่อเมืองนครเราจะได้เป็นไอดอลของประเทศ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
นะครับก็ภาคภูมิใจมากครับผม
ครับเดี๋ยวเราจะได้ลุ้นว่าในส่วนของอำเภอหัวไทรนะครับ เบอร์ไหนเบอร์1 2 3 4เบอร์ไหนจะนำนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม
เป็นคนใช้สิทธิ์ในเขตอำเภอหัวไทร
สวัสดีครับ ครับบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สื่อมวลชนและก็ประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ครับ
เป็นการเลือกตั้งที่ส่งแนวว่าประชาชนจะอยู่ทางไหน
ครับ
ต้องการเปลี่ยนแปลงหรือต้องการอะไรจากการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการแสดงผลที่
ครับ
ให้เกียรติประชาชนเยอะมากเลยค่ะ
ครับตอนนี้บรรยากาศก็คึกคัก กำลังรอลุ้นอยู่ว่าอำเภอหัวไทร นะครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์ไหนจะได้คะแนนมากที่สุดแต่ละอำเภอนะครับภาพรวมทั้ง23อำเภอเป็นภาพรวมของจังหวัดนะครับคุณผู้ชมครับ ก็คิดว่าโลกโซเชียลตอนนี้ก็รวดเร็วนะครับคิดว่าในขณะที่ผมรายงาน สถานการณ์ที่อำเภอหัวไทรพร้อมทั้งสายฝนนะครับภาพรวมทั้งจังหวัดก็คิดว่าคงจะรู้แล้วนะครับคงจะรู้ผลแล้วแต่ยังไงเรามาลุ้นในเขตพื้นที่ของอำเภอหัวไทรว่าเบอร์ไหนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะได้ชมไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนคนหัวไทรที่เคารพทุกท่านครับ นะผมโอภาสไปดวงครับ การเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับครั้งนี้ก็ได้ มีมิติใหม่ขึ้นมานะครับ แสดงว่ามีเงิน ใช้เงินซื้อ ก็ไม่ได้แล้วประชาชนตื่นตัวประชาชนเข้าใจการเมืองมากขึ้นนะครับวันนี้เราก็ได้นายกอบจ.คนใหม่ก็ถือว่า คนที่ไม่สื่อเสียงนะครับในอุดมการณ์ชัดเจนนะครับอุดมการณ์เดียวกันเรียกไปอยู่เดียวกันนะครับนี่ครับคือสุดยอดเลยครับนะขอบคุณมากครับพี่น้องประชาชนทุกเสียงทุกคะแนนครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่ป้ายประกาศผลคะแนน การเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช ในเขตพื้นที่ของอำเภอหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งอำเภอหัวไทรมีทั้งหมด 11 ตำบล หน่วยเลือกตั้งทั้งหมด 99 หน่วยนะครับ ผลจากการนับคะแนนนะครับตามป้ายที่ ติดประกาศไว้ด้านหลังผมนะครับหมายเลขหนึ่งก็คือนางกนกพรเดชเดโช ได้รับคะแนนไว้วางใจทั้งหมด 13,414 คะแนน นะครับหมายเลข2นางสาววารินชินวงศ์ ได้รับคะแนนทั้งหมด 12,556 คะแนน หมายเลข3นายกองศรีอาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ ได้รับคะแนนทั้งหมด 88 คะแนน และหมายเลข 4 นายสารพจน์สุขศรีเมืองนะครับได้รับคะแนนทั้งหมด 471 คะแนนนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือผล การนับคะแนน <coughs> ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับทราบผลไปแล้ววันนี้มาติด ประกาศผลที่ป้าย กัดเอาที่อยู่หน้าอำเภอนะครับ มีผู้มาใช้สิทธิ์ทั้งหมดนะครับของอำเภอหัวไทร 49,929 คนนะครับและผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด 49,929 คนนะครับ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้นะครับ 28,000 กับ 26 คน นะครับคิดเป็นร้อยละ 56.13% นะครับ ในส่วนของบัตรดีนะครับบัตรดี 26,529 บัตรนะครับ 26,529 บัตรแล้วก็บัตรเสีย 771 บัตรนะครับบัตรที่ผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนน 726 นะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์บัตรดีก็ 94.66% บัตรเสีย 2.75% และก็บัตรผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนน 2.59 นะครับ 2.59% นะครับนี่คือผล นะครับที่ประกาศค่อนข้างจะเป็นทางการที่อำเภอหัวไทรนะครับคุณผู้ชมครับหวังว่าคงจะทราบผลกันไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น วิเชียรบ้านทุ่งพร้อมที่จะนำเสนอในรูปของคลิปวิดีโอนะครับในนามของวิเชียรบ้านทุ่งยูทูบเบอร์นะครับเพื่อเป็นฝันกำลังใจ มาลัยสวรรค์ให้กับวิเชียรบ้านทุ่งนะครับ ช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe หรือกดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับ